ดีค่ะ เอิ้นพาพี่น้องมายามมองแล้วจ้ะเมื่อวานเอิ้นก็ยามไปน้ำแล้วเนาะเอิ้นมาใส่เมื่อวานในน้ำแห้งเนาะจ้า อันมันจะมีคลิปเมื่อวานในน้ำเด้อจ้ะ มื้อนี้ตอนเช้าแล้วเนาะจ้ะนี่จ้ะแม่น้ำที่เอิ้นเคยทายว่าปลาหลายๆน่ะเนาะจ้า เนี่ยจะมองเอิ้นก็ใส่ตรงนี้แหละค่ะ พัดเขาฟังเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ พี่น้อง โอ้มันถูกนะจ๊ะ <laughs> ป๊าด ตายไปแล้ว ถ้าสิถูกแต่มือว่านเนี่ยเนาะจ้ะ ป๊าดพี่น้อง ก็ถูกหลายแต่ <laughs> ถูกคักถูกแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เธอขึ้นมาถูกหลายแท้ <laughs> พี่น้องเบิ่งซอยเอิญเนี่ยจ้ะ มองสันๆนึงเด้อจ้ะบ่ได้ยาวเด้อจ้ะ ปลาหมอล้วนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวก็เด้อเอิญเอาให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะบ่มีที่ว่างสำหรับมองเลย <laughs> ปลาหมอล้วนๆเลยจ้ะ หลายคักพี่น้องจ้ะคุณน่ะว้า <laughs> บ่เคยเจอเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะหลายคักหลายแน่หลายกิโลเด้นี่ <laughs> เดี๋ยวเอิญปลดก่อนเนาะจ้ะมันสีซ่าเนาะจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้ะปลาหมอเนาะ เอิญปลดเสร็จแล้วอันนี้เป็นของมื้อนี้เนาะ พี่น้องเบิ่งมองเอิญสั่นๆเนี่ย ว่ากว่าได้ปลาไหมจ้ะ เห็นไหมจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ปลาคอใหญ่นำ มองเอินสันๆเบิ่งปลาคอใหญ่นี่จ้ะ อันเอินหัน ว่ากลัวๆนี่แหละมองตัวนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเอินเอาให้เบิ่งเนาะ ว่ามันบ่เห็นมันอันนี้ มันแดดไหมจ้ะนี่จ้ะพี่น้องจ้ะเหลือเสือเนาะ มองว่ากลัวๆก็ได้ปลาไหมจ้ะ ปลดกันเด้อจ้ะ ปลาเพิ่นเอาไปพันเนาะจ้ะ โอ้ถูกอยู่จ้ะ โอ้ เอิญคิดว่ามองบ่ได้ซักเพิ่นจะบ่ถูกเนาะ ถูกอยู่แล้วแต่บ่หลาย ก็ยังดีจ้ะ อันนี้เอิญใส่ยับลงมาข้างล่างเนาะจ้ะ โอ้ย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  นี่จ้ะ ใส่อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ใส่หม่องเก่าเด้อจ้ะ เนาะ โอ้ปลาหมองาม โอ้ได้ปลาดุกซี่โตอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยใส่จ้ะ ซี่โตไอโตนี่ถ้าจะเป็นปลาดุกอุ้ยสองโตนี่เนาะเพิ่นขี้แบบใหญ่ๆเป็นลายๆเนาะจ้ะ ใหญ่คัก เอิ้นนั่งปดอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เอิ้น บ่ได้ซิดเบ็ดให้พี่น้องเบิ่งเลย น้ำแห้งไหม อัน คนอินโดนีเซียเพิ่นว่าเอิ้นนั่นโง่ เพิ่นว่าอันน้ำแห้งมึงมาใส่มองสิเอาปลาใส่มาถือกพะนะ <laughs> หลังก็บ่ค่อยดีเอิ้นน่ะปวดหลัง โอ้ยตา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 ยปักปักปัก มันโตใหญ่ไหมปักเลือดแตกเลือดแตนมาแล้วเอิ้น จ้ะ <laughs> แป๊บเดียวเด้อจ้ะ แป๊บเดียวจริงๆเด้พี่น้องจ้ะน้ำแห้งเนาะ จักเพิ่นมาจากใส โอ้ยอันนี้ปวดง่ายเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อยากกลับไปละเอิญเมื่อยละ เดี๋ยวสิโทรถามหมู่อ้ายคนไทยเพิ่นเอาปลาหมอบ่ พี่น้อง เอิญมาใส่แป๊บเดียวเด้เนี่ย เออ หลายบ่ ปลาหมอล้วนๆเลยนี่ปลาดุกที่เอิญไป อย่ามองที่เอิญใส่ข้างไว้เอิญเอากลับไปไว้บ้านแล้วจ้ะ เอิญว่าสิเมื่ออะไรยังมาถือกอยู่ เอ้ยปลาหมอล้วนๆเลยพี่น้องจ้ะ บ่เคยเจอเลยจ้ะ <laughs> มื้อวานปลาดุกมื้อนี้ปลาหมอ ดู เนาะ <laughs> ตัวใหญ่ๆ นั่งใส่ใหม่ น้ำแห้งไหมจ้ะพี่น้อง เบิ่งปลาหมอเพิ่นมาติดเนี่ยจ้ะ เออ เนาะ ตัวใหญ่คักโอ้ย พี่น้องจ้ะ นี่แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ จ้ะ น้องจ้ะ เนาะ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่คักจ้ะพี่น้องจ้ะปลาหมอเนาะเอิ้นอันที่ว่าไปยามมองหันเอากลับไปบ้านอันนี้ปลาหมอล้วนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาดุกมีบ่กี่โตเนาะ เหลือเสือเลยจ้ะ ว่านเมื่อวานได้ปลาดุกเมื่อนี้ได้ปลาหมอได้หลายหลายพี่น้องจ้ะเบิ่งแน่ เอิ้นสิไทยอันอิหยังก็ บรรยากาศน้ำแห้งพี่น้อง คนแถวนี้เพิ่นว่าเอิ้นโง่อันอิหยังก็น้ำแห้งมึงเอามองมาใส่พะนะพี่น้องจ๋า เอิ้นโศกสิได้เนาะ ผู้น่ะกำลังถูกหลายอยู่อย่าตุบตับตุบตับอยู่พุ่น โอ้ แม่น้ำแห้งแม่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ปลาเอิ้นแม่ <laughs> อันนี้ปลาหมอที่มาใส่บ่ถึงชั่วโมงเด้อจ้ะนี่จ้ะ ปลาหมอล้วนๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องจ้าปลาทั้งเบิดของเอิญเนาะจ้ะได้หลายจ้ะ ปลาดุกปลาคอใหญ่ปลาหยังก็ได้เนาะจ้ะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็เสียไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำในเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่เมตตาเอิญมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ